สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ของ แอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับตามสัญญา ว่าจะ หาตัวเลขดีๆมาให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ วันนี้แอดหนุยพามาเจอกับใบตรวจนะครับใบตรวจพิชิตชัยนะครับ ใบตรวจพิชิตชัย ประจำงวด วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงวดที่ผ่านมาเป็นวันที่สิบหกนะครับวันเสาร์ที่สิบหก มีนาสองห้าหกเจ็ดหวยออกไปที่หก สอง หก แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ มาตามกันต่องวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้า หกเจ็ดนะครับ งวดนี้เลข หน้าปกของพิชิตชัยวางไปที่ ห้าเจ็ด สองสี่หกนะ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือสี่ห้าหกเจ็ด สองนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็สอง สวยงามนะครับเลขงวดนี้วางไปที่บนเลย นะ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับสี่ห้าหกเจ็ดสองไปที่บน เลขของ อาจารย์วรเมธนะหรือใบตรวจ เรียงใบตรวจม่วงหนังสือใบ ตรวจม่วง ของอาจารย์วรเมธนะครับ วันนี้วางไว้ที่สี่ห้าหกเหมือนกันแล้วแต่เก้านะสี่ห้าหกเก้า อันนี้สี่ห้าหกเจ็ดนะสี่ห้าหกเจ็ดสองนะครับ เห็นไหมผมบอกว่าอาจารย์วิเคราะห์เลขเนี่ย งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะ เข้าสองหกนะแต่ยังให้งวดนี้อยู่นะ งวดที่ผ่านมานะ นี่ ท่านให้ครั้งแรกออกเลยสองหกหกสอง แต่เจ็ดแปดล่างจับกันเองเจ็ดแปดล่างจับกันเอง แต่ว่าสองหกหกสองจับให้เลยนะ อันนี้ฝั่งนี้เก้าฝั่งนี้เก้านะอันนี้น่าจะเป็นบนอันนี้น่าจะเป็นล่างนะ คิดเอาเองนะเพราะวางอย่างนี้เพราะทางนี้ออกหกสองไง ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็น ล่างแต่ไม่ ดูก่อนนะ เนี่ยงวดก่อนหน้าโน้นนะนี่ที่เราทำเอามางวดก่อนหน้าโน้น ฝั่งนี้เป็นบนนะสองตัวแรกเป็นบนเห็นไหมหกสาม ฝั่งนี้เป็นล่างเจ็ดเก้าไม่ติดนะแต่มาติดข้างบนนี้นะครับ นี่คือ เลข เรียงเบอร์ม่วง งวดนี้แยกเลยนะงวดนี้แยกมาเลยสามสี่เจ็ดแปด สามกับสี่อยู่ทางนี้คือน่าจะเป็นบน สี่หนึ่งสี่สองสี่สามห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกหนึ่งหกสองหกสาม มองไปที่บนนะแต่ผม อืม พูดผิดอีกแล้วนะขอโทษนะครับนี่นี่นี่อยู่ทางนี้ งวดที่ผ่านมา ทำให้สติแตกไปเลย <laughs> อันนี้งวดใหม่นะ สี่ห้าหกแล้วก็เก้า ดึงฝั่งนี้ หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าหกบน ก็จะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับ เอฟ ซี นะ ขอแก้ตัวนิดนึงอ่า ห้าสี่ห้าหกห้าแปดหกสี่หกหกแล้วก็หกแปดนะ ส่วนฝั่งนี้น่าจะเป็นเลขล่างหกกับเก้า หกกับเก้าจริงๆเขาดึงสองห้าเก้านะให้น่าจะเล็งไปที่เก้า เก้าสี่เก้าหกแล้วก็เก้าแปด ตัวนี้สี่กับห้าแต่ดึงห้ากับหกนะครับ วันนี้ผมชอบไปทางนี้นะเลขบนนะ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับวางบนไปเลย นะครับ สี่ห้าหกเจ็ดนะ เลขหน้าปกน่าจะมีให้เห็นงวดนี้ มาดูเลข โหนพลอยแก้ว โหนพลอยแก้วงวดนี้ดึง วางเลขไว้ที่หก เจ็ดหนึ่งเก้า หกเจ็ดหนึ่งเก้าดึง หก กับเก้านะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขออกสองหกกับเจ็ดแปดนะ ติด เจ็ดนะครับเจ็ดแปด นะ งวดนี้ถ้ามานะ เขาดึงหก กับ หนึ่งนะหกกับหนึ่งนะ งวดที่ผ่านมาดึงหนึ่งกับเก้าไม่เข้านะ เลขล่าง เลขล่างดูไปทางนี้นะครับหกกับเก้า หกนี่หกกับเก้านะ ถ้าจะดูเลขล่างนะครับ จุดใหญ่ใจความอยู่ที่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ งวดนี้เป็นงวดต้นเดือนเขาจะให้มานิดเดียวนะสำหรับใบตรวจใบนี้ แต่จุดหลักก็ยังอยู่คือไทยแบบเรียนนี้ก็ ยังคงมีห้าหกเก้า ห้าหกแล้วก็เก้า โหนหญิงมาลีอยู่ที่หกกับเจ็ด นะครับ โค้งสุดท้ายสี่กับหก แจ็คพอตสี่ วิษณุห้า ทีเด็ดใบตรวจอยู่ที่หกอันนี้กลุ่มหนึ่งนะ มันเป็น หนึ่งกลุ่มสอง สามแล้วก็สี่สี่กลุ่มนะครับตัวเล็ก เล็กๆนี่ งวดที่ผ่านมานะออกเจ็ดแปดนะครับนี่เจ็ดแปด แปดเจ็ด เจ็ดแปดเขาให้สลับที่เลย ส่วนหกสองหกไม่เข้านะ โหนมาลีนี่เข้าเลยนะเจ็ดแปดเลขเด่นล่างเขา ไอเราก็มองที่เจ็ดสอง เจ็ดหกมันออกเจ็ดแปด เสียดายจริงๆนะ สี่กับหกเข้าหกสอง กลุ่มนี้ไปเจ็ดแปดแต่จับไม่เข้านะ งวดนี้ หกกับเจ็ดนะไปล่าง ปกติเขาบอกเป็นล่างนะตรงนี้นะ ตรงนี้บน มันมีสี่กับหก กลุ่มนี้ทั้งบนและล่างนะครับ กลุ่มนี้สลับตัวนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่เขาจะให้งวดเว้นงวดนะครับ เนี่ยพวกอาจารย์แม่ย่าเอ่ยอาจารย์แม่นจริงเอ่ย อาจารย์ตัวเดียวชัวร์ ธงชัยพรเทพ พวกนี้เขาไปออกเป็นหนังสือนะเขาไปออกเป็นนิตยสารแล้ว ผมซื้อมาเดี๋ยวก็จะลงให้ดูนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดู นะ โดยเฉพาะอาจารย์พรเทพ แม่นนะครับแม่นมากนะ ลุ้นจะเลินกับธงชัยนี่ก็ต้องทำสถิติก่อนนะ งวดที่แล้วเข้าอยู่นะ เรามาดูที่เขาให้มานะครับ เขาให้มางวดนี้ฝั่งนี้อยู่ที่เซียนเศรษฐีห้านะ อาจารย์สิงห์สี่นาทีทองก็สี่ จับคู่ เลขจับคู่สิบสองคู่ วางหลักสิบไว้ที่เลข สี่ห้าหก สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่หกห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าหกหกหนึ่งหกสองหกสามหก หกหก หกสองงวดที่แล้วออกไปแล้วนะงวดนี้เขาให้อีก สี่หก งวดหนึ่งเมษาแจ็คพอตดูที่ สี่ห้าแล้วก็หก ค่อนข้างจะชนกันนะ สามกลุ่มนี้เนี่ยหนึ่งสองสามผมว่าค่อนข้างจะชนกันก็คือสี่ห้า สี่หก หรือจับมัดกันเลยสี่ห้าหกนะครับ กลุ่มนี้เข้าดีนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ เนี่ยเข้าดี หกสองเห็นไหมจับกันเองด้วยเซียนเศรษฐีกับอาจารย์สิงห์ โค้งสุดท้ายสี่กับหกเข้าหกสอง เข้าหกหกสองหกเจ็ดแปด ตัวนี้เข้าเจ็ดแปดนะกลุ่มนี้เข้าเจ็ดแปด สองกลุ่มนี้เข้าหกสองตัวนี้จับคู่เลยนะ ตัวนี้ เข้าเหมือนกันนะ หกสองสองหก งวดที่ผ่านมาแต่เรามองไม่เห็นนะ <laughs> อามาดูงวดนี้จะมองเห็นหรือเปล่านะ อ่า ห้านะเซียนเศรษฐีห้าอันนี้สี่ อาจารย์สิงห์สี่ สี่หกอันนี้สี่ห้าหก ผมว่าจับไปเลยสี่ห้าหกบนนะครับงวดนี้ เอฟ ซี เอาที่เราเห็นนี่แหละเอาที่เราเห็นนี่แหละกลุ่มนี้แหละ นี่นะหนึ่ง สองสาม สามชุดเนี้ยนะ มันเป็นเลขตัวเดียวกันสี่ห้าหก สี่ห้าหกมันน่าจะไปบนนะเพราะอะไร ก็เลขหน้าปกเขาให้สี่ห้าหกเจ็ดนะ นี่ สี่ห้าหกเจ็ดนี่ มันเป็นเลขชุดเดียวกันนะครับ งวดที่ผ่านมาเขาเข้านะหกสองกับเจ็ดแปด หกสองเจ็ดแปด ดูไปที่เลขหน้าปก มีหกกับแปดนะ มีหกกับแปดชนกัน มีหกกับแปดนี่หกนี่แปด ก็เท่ากับว่าสามสี่ สามสี่หก แปด สามสี่หกแปด สาม สาม สี่ สอง หก แปดนะ สาม หก แปดนะที่มันชนกันคือสาม หก แปด งวดนี้ก็ชนกันที่สี่ ห้า หก อยากให้ เอฟ ซี มองไปที่สี่ ห้า หกบนนะครับงวดนี้ บน เชื่อว่าน่าจะมีให้เห็นนะครับสี่ ห้า หกงวดนี้บนนะครับ ส่วนล่างเราค่อยมันวิเคราะห์กันในตอนเป็นเล่มนะครับตอนนี้ใบตรวจมองไปที่บนก่อนที่สี่ ห้า หกนะครับ สำหรับสำหรับใบตรวจ พิชิตชัยงวดนี้งวดต้นเดือนเขาก็ให้มา ครึ่งหนึ่งนะงวดกลางเดือนเขาถึงจะให้มาเต็ม สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสูงยิ่ง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ กราบขอบพระคุณเจ้าของใบตรวจพิชิตชัยหรือเลียงเบอร์ม่วงนะครับ ที่กรุณาให้พวกเราได้หาตัวเลขดีๆมาให้พวกเราได้รับชมกัน โดยเฉพาะผมได้มีโอกาสได้รีวิวให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน พี่น้องประชาชนคนไทยมีโอกาส ได้รับชมสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ